สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมจะพาทุกท่านไปเที่ยว ชุมชนบ้านทุ่งผักกูด ส่วนจะมีความน่าสนใจขนาดไหน และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ
ชุมชนบ้านทุ่งผักกูดนะคะจะเป็นชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งนะคะ จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากเมืองหลวงพระบางนะคะ แล้วก็อพยพเข้าสู่ประเทศไทยด้วยเหตุผลของการอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมซะส่วนใหญ่นะคะ ที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะลาวครั่งที่มีจำนวนประชากรเยอะนะคะ ก็จะเป็นที่อำเภอดอนตูมงานวิจัยนะของดร.จิตรกวีกระจ่างเมฆนะคะ ก็ให้ความสำคัญว่าที่ตำบลห้วยด้วนนะคะบ้านทุ่งผักกูดนะคะจะเป็นชุมชนที่ลาวครั่งอีกชุมชนหนึ่งค่ะที่ยังคงมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมเป็นของตัวเองนะคะ เอกลักษณ์ที่เป็นวัฒนธรรมและถือเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของประเพณีแห่ธงสงกรานต์นะคะประเพณีเรื่องผีเจ้านายนะคะแล้วก็ยังมีประเพณีพื้นถิ่นอื่นอีกมากมายนะคะเช่นการละเล่นพื้นถิ่นผีลอบและผีนางกวักค่ะสำหรับชุมชนบ้านทุ่งผักกูดนะคะเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดนครปฐมนะคะแล้วก็ยังมีวัดทุ่งผักกูดนะคะวัดทุ่งผักกูดนี่เราถือว่าเป็นวัดที่ได้รับวิสุงคามสีมานะคะจากรัชกาลที่5นะคะขณะเดียวกันค่ะความเก่าแก่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของชุมชนนะคะเราก็สามารถดูได้จาก พิพิธภัณฑ์ลาวครั่งค่ะพิพิธภัณฑ์ลาวครั่งตรงนี้นะคะก็จะจัดแสดงในส่วนของวิถีชีวิต เครื่องมือทำมาหากินนะคะตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีและก็ประวัติความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ค่ะที่นี่นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะก็จะมีย่ามนะคะย่ามที่ปักด้วยมือค่ะนะคะและถ้านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่นี่นะคะ ก็สามารถโทรศัพท์มานะคะหรือว่าดูใน Facebook นะคะหรือว่าทำหนังสือแจ้งเรามาก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะจัด ตามที่ต้องการวันเวลาในการที่เปิดในการที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมนะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะที่จะเข้ามาเยือนในชุมชนของเรานะคะ ชาวบ้านบ้านทุ่งผักกูดยินดีต้อนรับเด้อ